สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสมายมีที่ดินแปลงสวยมากๆ มาฝากกันค่ะ อยู่ที่นครนายก ใครที่กำลังมองหาที่ดินไว้สร้างบ้าน หรืออยากลงทุนระยะยาว วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมที่ดินแปลงสวยในจังหวัดนครนายก ที่มาพร้อมวิวภูเขา และทำเลทองที่หายากมากในยุคนี้ ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านพัก หรือเพื่อการลงทุนระยะยาว คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ขนาด หกร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา หน้ากว้าง สามสิบสาม เมตร ถมแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องเสียเวลาไปจัดการเพิ่มเลย จุดเด่นคือวิวภูเขาสวยมาก เห็นแล้วคืออยากย้ายไปอยู่ทันที ด้านหลังติดถนนคอนกรีต เข้าออกสะดวกทุกฤดู ไม่ต้องกลัวน้ำท่วม มีที่จอดรถกว้างขวาง เหมาะสำหรับคนที่มีรถหลายคัน หรือจะทำเป็นบ้านพักก็ได้ สาธารณูปโภคครบเลยค่ะ ทั้งไฟฟ้า น้ำประปา และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนทันที เจ้าของขายเองค่ะ ถ้าคุณซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือ วิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ ทุกเช้า ติดถนนสายหลัก รังสิตนครนายก เดินทางสะดวก ความสงบและความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ทำเลดีมาก ใกล้ตัวเมือง ห้างโลตัส และศูนย์ราชการ เหมาะกับการลงทุน เพราะอนาคตพื้นที่นี้มีโอกาสเติบโตสูง และที่สำคัญเลย พื้นที่สีเขียวโดยรอบมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สดชื่นสุดๆ แล้วที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้อะไรบ้างนะ โรงพยาบาลนครนายกขับรถแค่ เจ็ด นาที สถานีตำรวจ แปด นาที ศาลากลางจังหวัด สิบเอ็ด นาที สำนักงานขนส่ง สี่ นาที โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า สิบสอง นาที โรงเรียนนครนายกวิทยาคม เก้า นาที ห้างโลตัส แปด นาที ตลาดสด เจ็ด นาที ปั๊มน้ำมันพีที แค่ หนึ่ง นาทีเอง สนามบินดอนเมืองประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ราคาขายอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจจริงๆ ต่อรองได้เลย เจ้าของใจดีมาก ติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ห้า แปด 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 สรุปนะคะ ที่ดินแปลงเนี้ยคือเหมาะมากสำหรับคนที่อยากมีบ้านในบรรยากาศธรรมชาติ วิวภูเขา และยังอยู่ใกล้เมืองอีก จะซื้อไว้ปลูกบ้านหรือเก็บไว้ลงทุนก็ได้หมด ถ้าสนใจอย่ารอช้านะคะ โทรไปเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ห้า แปด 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 แล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ